สวัสดีค่ะ จิ๊บดุสิตานะคะ อ้าว เรามาทำอะไรที่สถานีรถบัสบ้านโป่งกันคะเนี่ย โอ้ย ออกมาเดินมากินกาแฟ ก็ไม่ใช่นะคะ เรามาถึงราชบุรีกันเนี่ย มาเจอซอยบ้านโป่งบอลลูนค่ะ ซึ่งซอยบ้านโป่งบอลลูนนี้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับ อันนี้เป็นที่พักผู้โดยสารนะคะ นี่อยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจค่ะ สถานีตำรวจบ้านโป่งนะคะ ซึ่ง เรามาทำอะไรกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าใครขับรถมานะคะ มาจอดบริเวณนี้เลยค่ะ สองฝั่งถนนนะคะ สามารถหาที่จอดได้เลยนะคะ โอเค เรามาเดินเข้าซอยบ้านโป่งบอลลูนกันดีกว่าค่ะ เอาเลย สปีด มาทำอะไรเนี่ย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บมาไกลถึงราชบุรีบ้านโป่งค่ะ ตอนนี้ เรากำลังจะเดินทางไป สักมือค่ะ สักมือ สักทำไม สักแล้วได้อะไร สักเพื่ออะไร เราเข้าไปดูกันดีกว่า นี่ตรงนี้เลยแม่
ร้านหาไม่ยากนะคะ เพราะว่ามีรูปคุณมิ้งอยู่หน้าร้านเลยค่ะ เอาละค่ะ เราเปิดเข้าไปนะคะ ตรงเข้าไปเราก็จะพบกับคุณมิ้งค่ะ ซึ่งจะเป็นผู้สักเรา เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เธอกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิงนะคะ ก็คือตอนนี้ค่ะเปิดรับสักลายมือ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีอาจารย์ท่านหนึ่งอะค่ะคอยเขียนที่มือให้ตลอด จนรู้สึกว่า ศาสตร์เนี้ยค่อนข้างจะแบบมีอิทธิพลกับเรา มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้น เพราะเวลาเราทุกข์ใจอะเราก็มักจะกลับไปหาอาจารย์ท่านเนี้ยค่ะ เขาก็จะเขียนลายมือให้เรา การงานการเงินก็จะรุ่งตลอดจน เลยอยากเริ่มศึกษาเลยมาทำด้านนี้โดยตรงค่ะ ก็เลยหลายๆคนมักจะถามนะคะว่าสักลายมือไปแล้วเป็นยังไงดีด้านไหนบ้าง ก็คือทางเราอ่ะจะเป็นการสักเสริมดวง แล้วก็แก้ไขเส้นลายมือในส่วนที่แบบไม่ดี เช่นเส้นลายมือตกล่องบ้าง ก็จะทำให้เงินไหลออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแก้ไปณจุดนี้ ถ้าคนไหนที่ต้องแก้เราก็แก้คนไหนไม่แก้เราก็จะเสริมให้อย่างเดียวค่ะ ก็จะมีในด้านของการเงินการงานโชคลาภความรัก
อืม
เช่นอันนี้เจอมากับตัวก็คือเพื่อนโสดมาประมาณ7ปี ให้มาสักหาแฟนให้อยากมีคู่อย่างเงี้ยค่ะ สักไปตอนนี้ได้แฟนแล้วก็หายไปเลย ลืมมิ้งไปเลยค่ะใช่อย่างเช่นบางในเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะก็จะดีขึ้นคู่ไหนมีปัญหาหรือแบบกำลังเลือกไม่ได้เช่นคุยสองคนเลือกไม่ได้เหมือนเขาจะลิขิตให้เลือกคนที่ดีที่สุดมาให้หรือว่าสองคนนี้อาจจะหายไปจากชีวิตเลยแต่มีคนใหม่เข้ามาที่ดีอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากจะเน้นเรื่อง เมตตาคนรักคนเอ็นดูอุปถัมภ์ค่ะแบบเช่นถ้าค้าขายออนไลน์อะไรเงี้ยสักไปลูกค้าก็จะแบบส่วนมากจะเข้าไม่ขาดทักแชทมาตลอดคุยง่ายจ่ายง่ายขึ้นถ้าแบบทำงานบริษัทก็อยู่ดีๆเจ้านายเห็นใจเลื่อนตำแหน่งให้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เคสไปว่าจะเจอแบบไหนแต่ละคนจะเจอไม่เหมือนกันค่ะ ลูกเข้าไปในบ้านแต่งงานแล้วอยู่บ้านพี่ผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่ค่อยถูกกับแม่สามีเท่าไรเหมือนแบบเขาไม่ค่อยเอ็นดูเราก็เลยสักไปในเรื่องของเส้นครอบครัวความรักไปให้แล้วเขาก็กลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งก็เลยถามเขาว่าเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเหมือนแม่ทางสามีอะค่ะดีขึ้นอยู่ดีๆก็มาคุยทำกับข้าวให้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนเรื่องงานก็มีหลายๆเคสบางคนก็มีเรื่องของแบบ project ใหญ่ๆเข้ามาจากที่กำลังคุยชะงักอยู่ว่าแบบ จะได้ไม่ได้หลังจากสักไปความฟลุกก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็สำเร็จตามที่เขาหวังส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยคือมิ้งจะบอกเลยนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าเทวดาประจำตัวของท่านน่ะเขาจะกำหนดแบบไหนบางคนสักไปอะดีแต่เรื่องงานเงินมาทางงานมากกว่าเรื่องโชคลาภแต่บางคนก็ถูกหวยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนเนี้ยถ้ามาแล้วแบบจะเจาะจงว่าเอออยากถูกหวยถูกหวยอย่างเงี้ยมิ้งไม่สามารถลิขิตให้ได้มันอยู่ที่ตัวลูกค้าเองอะต้องทำบุญบ่อยๆนั่งสมาธิกับสวดมนต์ซึ่งเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราบอกให้คุณทำได้อะค่ะ ถ้าทำบ่อยจิตนิ่งผลก็จะเห็นเร็วตามที่หวัง อันนี้นะคะเป็นสักเส้นฐานะนะคะ จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของงานและเงินเช่นกันค่ะ
อืม ฐานะคือเป็นยังไงคะ
เช่น มันจะช่วยในเรื่องของเงินที่มากขึ้นเข้ามามากขึ้นรายได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพอ3เส้นรวมกันอย่างเงี้ยมันก็ เรียกไงดีอะพอ3เส้นรวมกันมันยิ่งมีผลอิทธิพลมากขึ้นค่ะ
สามเส้นเนี้ยเหรอคะ
1 2 3ค่ะ
อ๋อเส้นนี
เป็น3เส้นห้ลักๆที่คนส่วนมากไม่ค่อยมีใช่
อื ม แล้วของเทคนิคของทางร้านเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีพวกตัวที่สักไปลงเส้นไปในเรื่องของความฟลุกทางโชคลาภการงานการเงินให้มันสำเร็จ ประสบผลเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะสรุปแล้วก็คือการสักไปอะเป็นความเชื่อที่มิ้งรู้สึกว่าทำมากับตัวก็คือค่อนข้างดีชีวิตเปลี่ยนจากที่แบบเด็กคนหนึ่งที่แบบไม่ค่อยมีอะไรก็ขายของค้าขายไปวันๆตอนนี้คือแบบซื้อบ้านเองซื้อรถเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสำเร็จตามที่หวังมากกว่าค่ะ
แล้วก็เลยมา
ใช่เลยมาสักให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวลูกค้ามากกว่าเราก็แบบไม่ได้ไปบังคับว่าแบบคุณต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นอยู่ที่ความศรัทธามากกว่า
ค่ะแล้วถ้าสนใจล่ะคะอยากจะมาปรึกษาหรือสักอะไรเงี้ยทำไงคะ
ค่ะโทรมาก็ได้ค่ะเบอร์065ค่ะ037 5131ร้านอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะคะตรงข้ามสถานีตำรวจเลยค่ะ หาไม่ยากค่ะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ